สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ พอดีกับ Japlesaiha กับมื้อนี้นะคะเนาะ เป็นวันเกิดของตาชาตินะคะนะ ก็เลย ซื้อหมูกระทะมากินกันนะคะ บาดนี้เขาเจ้ากินกันเบิดแล้ว พอลอยกับอ่าวปาน ตาชาติ Japlesaiha ข้าวปุ้น แล้วก็น้องพลอยนะคะ ก็คือกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว บาดนี้ยังแต่ข่อย ข่อยเล็มอยู่พี่น้องเด้อ กินแล้วค่ะ กินแล้วก็อิ่มบ่เป็นจักเทื่อ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Japlesaiha และช่องเจเปิ้ลตาชาติอีกหนึ่งช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ที่ให้กำลังใจและดูโฆษณาให้กับ Japlesaiha เพื่อที่จะได้ซื้อรถป้ายแดงค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่พัดมากๆ นะคะ ที่ซื้อเสื้อผ้าจากบูมน้อยร้อยเอ็ดนะคะ เสื้อผ้าสวยๆ นะคะเนาะ เดี๋ยวจะติดต่อไปอยู่ พอดีมีคนเห็น Japlesaiha ใส่ทุกวี่ทุกวัน เจเปิ้ลคืองามแท้ คืองามแท้ เอามาขายให้แน่ มีคนสั่งหลายชุดแล้ว Japlesaiha ก็ขอบพระคุณพี่พัด พี่บีบี้ พี่พัดนะคะ มากๆ นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณบูมน้อยร้อยเอ็ดเหมือนกันค่ะ กับอาหมวยคนสวยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ รวมทั้งอนุโมทนาบุญกับพี่แป๊ดด้วยนะคะ ที่ช่วยให้ชีวิตของ Japlesaiha มีชีวิตที่ดีขึ้น มีธุรกิจอาชีพที่ทำเป็นของตัวเองนะคะ เขาเรียกอะไร ช่องทาง แนะช่องทางให้ทำมาหากินอยู่กินอย่างมีความสุขนะคะ และก็ตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ก็มีบุญคุณต่อ Japlesaiha มากๆ ขอบพระคุณหลายๆ นะคะ เพิ่นก็มีขนมมาให้พร้อมนะคะเนาะ ขนมของบูมน้อยร้อยเอ็ด อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อุดหนุนสินค้าของบูมน้อยร้อยเอ็ดกับอาหมวยคนสวยด้วยนะคะ เสื้อผ้ามีแต่ตัวงามส่งมาให้ Japlesaiha มาฮอดเมื่อวานนี้ก็สองชุด แล้วก็ขนมห้าแพ็คนะคะ อร่อยมากๆ เลย ขอบพระคุณพี่พัดมากๆ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ กะนั่งกินหมูกระทะจักคราวก่อน พอได้คุยทักทายกันกับ FC เด้อพี่น้อง ขายของมามันก็เมื่อยเนาะค่ะ เชียร์ขายของแหน่ เกียหมู เกียหมา เกียเป็ด เกียไก่ ซ้ำปีแหน่ก็เมื่อย ตาก็สิหลับแล้ว พอมาฮอดเฮือนแล้ว บางเทื่อไลฟ์สดก็เมื่อยพี่น้องค่ะ ก็บ่ได้ไลฟ์สด สงสัยจะได้หันมาไลฟ์สดยามกลางเว็นแล้ว มันก็เป็นเห็ดฟางนะคะ มันฟางหอมเนาะ หอมพี่น้อง หอมใส่หัวว่ะ โอ้ บักตะวันดับมันของขึ้นบ่พี่น้อง นิทาน Japlesaiha เนาะ เว้าซุมื้อซุมื้อของขึ้นตะวันดับ ตะวันดับของขึ้น กับอีเกิกดับ แต่เพิ่นขึ้นอีหยังเพิ่นล่ะ ด่าแซ่บด่านัวอีหลีเนี่ยเบ้ย อีตุ๊ดนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้อง พอดีก็เป็นวันเกิดของตาชาติ เราก็เลยมีเวลานะคะเนาะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อลอย น้าปา อาวปาน ก็คือน้องของพ่อลอยนะคะ แล้วก็ตาชาติ Japlesaiha ก็กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันเกิดของตาชาตินะคะ เราก็อวยพรให้กับตาชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้เขามีความสุขนะพี่น้องเด้อ ก็ทักทายจักหน่อย พอได้ฮู้ว่าบ่ได้เหี่ยไปไสเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันละเหี่ยค่ะ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ คิดถึง FC อยู่ค่ะ ซิมกุ้งจักโตสองโตก่อน อร่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลองหอม กินน้ำจิ้มก็คือหัวกระเทียม ครับครับ แซ่บ มากินแจ่วฮ้อนพี่น้องค่ะ แจ่วฮ้อนวันเกิดพ่อใหญ่ชาติ ขอให้ตาชาติมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ให้ร่ำให้รวย เป็นผู้ฮู้ผู้ดีของเมียเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ พอไปก็กินอิ่มแล้ว อวยพรเรียบร้อยแล้ว มึงอย่าหาด่าแต่คนหลาย อยากด่ามึงเด้ เพิ่นยังเข้าใจว่าข้อยด่าเด้พี่น้องค่ะ ข้อยบอกว่าข้อยเล่านิทาน เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นนอนอยู่เฮือนมันเป็นอีหยังอีก เพิ่นว่า เพิ่นว่าข้อยบ้าเนาะ เรียบร้อยแล้ว ไฟดับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เสื้อผ้าก็ได้ใส่งามซุมื้อซุมื้อ จนเขาเจ้าว่า ขอซื้อนำแหน่ เลยสั่งน้องบูมนี่เนาะ เอามาขาย ลูกค้าสนใจหลายคนอยู่ ซึ่งแม่ของแม่ค้า มื้อนี้ก็บ่ได้ไลฟ์สดล่ะพี่น้อง ก็สิลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ว่ายังไม่ได้หายไปไหน ฝากไว้ก่อนนะจ๊ะโอฬาร กูก็เมื่อยเป็นคือกันเด้อ สูนี่ เข้าใจบ่ เออ นานอวสานอีหลีนี่ นิทานเรื่องนี่ กูละเมื่อยซะเหลือเกิน โอ้ย ไปพี่น้องค่ะ นิทานของเรายังอีกยาวไกล สู้ๆ สู้ไปพร้อมกัน ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ รัก FC ทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ